อันคือกันนะยายกับซีน
แม่งอ่ะ ขวดบี
ขวดเป้าแดงดีพวก
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ ของแท้ก้อยดึกก้อยดึก สดครับ
รอเงินที่หาเงินแต่กูบ่ได้ซื้อกลับมาบ่ได้หรอก
พี่ของแท้เลย
เงินไปส่งเพิ่นบ่
เงินไปส่งเพราะว่า
จวดจวด
ส่งแล้วบ่แน่ใจว่าวันศีลนี่
มันวิธีฝานครับ ฝานตับหวาน
บางบาง
เจ้าเรากินมาก่อนนะบอย
เมื่อใดอ่ะ
มืองานไหม
ได้กินอยู่
บ้านเอาไป
ฮะ
โอ้นี่บ่เกี่ยว
เออได้ละ
อันนี้หมูได้สิกูเคลียร์ไว้พี่ได้
อันนี้ดีอันนี้ไปแต่จุ
เออเอา
ตัดออกละ
เบิ่งแล้วก็
ตัดออกละมื้อนี้เขาจะจุ
เอาเพียงใส่เอาหนึ่งใส่เอา
แต่ว่าเขาอยากมันอันนี้หัวใจอันนี้มันติดกันใส่กัน
บีแท้ครับ
ใส่กันเลยก็ได้
แล้วแต่เจ้า
ใส่
บีแท้คม
คล้ายๆเดียวกัน
อันนี้สิก้อยร้อยเลือดครับร้อยเลือด
ต้นตามต้น
ดีน้องฟังเอาไว้ซะก่อนนะกินขวดมันก่อน ใส่เผ็ด
แม่มัน ถูกต้องอยู่
เดี๋ยว
นะครับตับนะ อ่อนซ่อน เนื้อดิ้นดิ้น
ตับดินดิน
ตับ ตับหวานครับตับหวาน
งานหลายแล้วช่วงนี้เนาะ
จุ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 สิใส่ให้สิให้จุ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 ว่านั่น
เดี๋ยว
ตับนี่นี่นั่นไง
โม่ใช่
เอาเนี่ยจะเข้าอันนั้นเด้อสวยนะสวยมันฮ้อนนี่มันเสียหลาย
ก้อยเศร้าครับก้อยเศร้า
ยังบ้านเก่าสิ ช่วงนี้ปี งานบวชหลายเนาะ
มีเสือ เนื้อติดมัน
ปีนี้บวชหลายปีนะ
โตบ้านน้องแว้งว่าผมว่านี่สามของสี่ของ
ห้องต้นไม้ของหลาย
มา ซิมครับ
เนี่ยมันชักสุกหลายมันมีของสุกเยอะ
ก็จะเอาเปิดแกนมาคนพอเดินไปเรื่อย
อย่าให้คลิปหลุดนะฟังข่าวเอาเศร้า คลิปหลุด ไปหอดใจบ่
โอ้ สดดีจังนะครับ บีหวาน
ฮะ
นี่หน้าบ้านเนาะ
อยู่หน้าบ้านตรงนี้ เอาเลย
ตำน้ำบี
เอา
อืม ขมแซ่บครับ
เอาต้นเลยล่ะ อย่าไปเอาของนั่นมา
มันก็มีแดงชุด
รวงเขา
มันก็มีพริกน้อย
ไว้ว่า ไปเขียนชื่อเจ้าภาพแม่คำปอนเด้อว่าซั่น ย่านเพิ่นไปโรงเรียน
เอานี่
เพิ่นไปฮอดผู้เดียวดอกว่า
เข้ม เอาอาหารเด้อ
อ๋อ แจ่วให้ผู้เฒ่ากิน
มาเฮ็ดจังเรียนที่ประเทศมึงยังรอ เอาขี้เพี้ยมาใส่ตัว
มาครับ ซอย
บีล้วนๆ ดิ
นี่ตับ
เออ บีสดดิ บ่แม่นบีปลอมดิ
กัน มันบีสดแซ่บอยู่
บีสดเลย เอาแม่งที่ต้มมาหั่นดิ
เนี่ย ผมอีหลีจังแซ่บ
ไล่
เนี่ย เอาละบัดที่นี่
ไล่ตามหลักไส้เลยเนาะ
เป็นแต่คนอยากปวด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 ในโทรศัพท์ ตาตัวเป็นจะแซ่บตัว
ไอ้บ้านเฮาอูตัดเลยทั้งวัน
มีติดมันจังเลยวันนี้ใส่เออดีดีดี
แซ่บครับ
ติดมันนี่ไหม
นะนอกติดมันอยู่
ตับหวาน
ไส้เกี่ยวดี
มาครับ มา มา มา
กล้าสิวะ เอาติดมันมาเลย มัน ออกไปหาเจ้าตาถนนมันฮอดอยู่เลย
ตับหวานครับ
แสดงว่าผัวเมียว่ามันนี่
เอาเดี๋ยวเนอะ
เออ ไม่ยากหรอก
แม่มัน
โอ้ย เนี่ยจ้อย
มันนั่นเด็กน้อยเล่นโทรศัพท์ มันเบิ่งอันนั้นยามคืน มันนี่มันแบนมันเบิ่ง
จบเจียมันนี่หลานเนี่ยบ้านเนี่ยเขาอยู่ โอ้ย
ของแซ่บตับหวาน
กับหลาน
คุยเขานอน
มันว่าไม่ได้หรอก ไม่ได้ว่าหยัง
ผมใส่
เนาะ กินแลนไปแล้วมาซื้อคนเห็นมันน้อย
นี่ยืนบอก
มันบอกเอฟดิ
ขมแซ่บขนาดเลยครับ หวาน จ้วยจ้วย
แดงเลยออกเลย
มันเป็นขาล่าง
มันกินอย่างแซ่บ
มักไปแล้ว วันนี้บ่มีหมู่มา แต่ของไหนหน่อย เพราะว่าเขามีคนงานทำอยู่ เขาก็โทรกันคุมื้ออยู่
เอาไอ้พวกยิงหน่อยหนึ่ง ฮะ ไอ้พวกยิงหน่อยหนึ่ง เอาอยู่ดิ
มาครับ ของแท้เลย บีกับบีแท้ ตับกับตับแท้
เพราะยังเป็นเบาหวานบ่
บ่เป็นแนว
เออ
เพราะนี่ทางเขาก็เป็นแนวดิ แต่ว่าเวียก ไปเฮ็ดเวียกหลายสิ
เป็นน้ำซุ่มอยู่ดิ เบาหวานเลย
ไปหาหมอมาหาว่าน้ำตาล 280 เขาเลยกินยากันนะ
ตรวจบ่บ่ บ่ไปตรวจอยู่บ่
ว่าบ่ตายดอก แต่น้องบ่ยังหมู่เนี่ย
จอแต่น้ำบาดาล น้ำบาดาลเนี่ย จอโรงพยาบาลก็จออยู่ จอเลือดตรวจ
ถ้าเบาหวานเขาว่ามันขึ้น คันมันสิเป็นตามมือทลายบ่
คันบ่ขับรถมันจะไปยากของมัน เบาหวาน เออ มันยาก คันเฮาบ่เป็นคนขับรถ แต่ 500 แท้
มีแต่ราคามากินโม่
แซ่บ
แต่ก่อนอยู่นี่ ข้อยบ่เป็นคนนิสัยนั่น ข้อยอยากซื้อของใหม่เขาว่า อันนี้น้องเขาบอก ซิมมันกันนะ ซิมมัน ยำมึงแน่
ลองเบิ่งสุกแซ่บขึ้นดิบบ่
ตับหวานครับ ตับหวานนี่
ตับหวาน
พอเรียนเราเสีย
ลวกน้อยนึงนี่กำลังพอดีแซ่บเลย ของแซ่บแม่น หวาน
ใส่รถนี่จะเป็นเรื่องในร้อนน้ำตา
นี่นะครับ ข้าวฮ้อนๆ โอ้ ข้าวงามขนาดเลย
ห้อย เอานี่ห้อย ห้อย ห้อย ห้อยยังไง
หรือว่ามันตั้งตัวมันตั้งแบบ
ห้อยนะ
ร้อยหนา ของแท้ อุ้ย มันเป็นตะกินมา
นี่แหละ เวลาเฮาไปเอาเสียม เฮาจังบ่เสียเปรียบ
ยิ้มให้เบิ่งแน่เนี่ย เอาแก้วมา ยังบ่ได้เคี่ยง เอา
ตับหลายครับ ตับหลาย หลายโพด
ใส่ส่วนเมื่อแซ่บ
ก้อยเลือด โอเคครับ กินข้าวนำกันครับผม
มาเอาก่อน แก้มเลยแก้ม
อันนี้ท่านนี้จะมาท่าน
คือตะกี้มันจะกวน
ขอขึ้นมาสาม
โอ้ย ตายมันนี่
บ่แม่นหมากับหมาของเฮาบ่
ของเฮาเอง แต่ว่าบ้านนี้เล็กน้อยเขาบ่ได้ตีเขาดอก เขาเป็นผู้นกไป บ่เรามักถนัด เราถนัด
อ่านอายเป็นต้นอยู่
มันเอา
เลยไปห้องท้อง
เจ้าบ่ได้มีน้ำจักอย่างให้ก็แล้ว
เพื่อไปต้มงูเห่ามัน
มันให้พวกเราระดับห้องเนี่ย มันยังสิบ่ได้ให้ แล้วมัน
กินห้องเนี่ย มัน
มีเนาะให้
นี่น้ำบ่ล่ะ
ไปหากิน หากินงูเห่านี่
มันยังว่าดิ ว่ากินได้ทั้งนี้
ไปเสียบงานกับพ่อควา
แนวขาดบ่ได้ครับ แนวพาแซ่บ
กำลังใส่ลิ้นหูไปเลย
ไปเสียบหม่องกับพ่อควาได้กินเก่าครับตับ
อ้าวนี่ล่ะ เอาที่ไปอยู่มันดูต่อ